เปิดปิดอัตโนมัติเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะเพื่นคนคิดขึ้นมาบ้านพุงงูเมืองหอมแขวงเซนสมบูรณ์เราเนาะนี่เรานักวิศวกรปัจจัยเจ้าะผู้ออกแบบโอเคโอเค อมาเบิ่งกลุ่ไกมันได้หนึงเราพี่น้องแล้วแล้วปกล่ไกของมันคุณว่าศัยแห้งนุ่มสมของนืโลกัทันดีิสูสุดลองออกอีกงานไปใกล้ระใครเลยพี่น้องเอาหเข้ามาูี่เ่ยม ร่ขายได้เ <lish noise S 1> ียแปงนเอ่ก็ได้เปิดอัตอตโนมัติไวยน้องเะาองใ้เหนดันไอเดียดีครับลองเติมบ้านเงดูเห็นครับโอ้ ก็เป็นสเกอไอ้สุดนึ่งหนึ่ก็มีติเอออันนี้อืมอืมไกลดูคนไก่มันทางพื้นนี่มันมีนั่นตีมีสายมั้ยลูกไ่ละไท่ตเทรนี้ไกรวนี้ละก็ไ่ตรนี้ตัวนี้เป็นล็อกมันตัวนี้เนาะ เราเลื่อกมันตุบเปิดเราเรียบมัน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 เปิดอธิบายใช่รูลุ่มนี้เลยตุกปิดเราตุกเปิดเราตุกเปิดตุบเทิร์นนี่เลยลองตุบเทิร์นี่เลยตุกปิดอธิบายไปให้ท่านรัฐมนตรีหรือว่ากรมวัฒนธรรมบรราธิการเขาบอกว่าโอ้สนใจแล้วหลังเทิร์นขึ้นมาไกยก็จีได้มาเบิ้ลขึ้นมาเย็บนี่พี่น้องเย็บนี่พี่น้องเยี็บปุ๊บ เล็กอ <Cornell> ันเล็กอันเขาเอ็ด้นะเล็กอันตั้งเงียเลยนะมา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 เจียเจียเจียหน่นะแบบน่อยเจียเจียใส่าไม่หหยาดเจียไทยกงหนาได้ ทีเหล่าผู้ตักกตักซอยกันมน่ากปาับพีดเนาะนี่ลูกีเสียสาีเขาหน้าหวยหาใจ โค้งหน่อปินโตวีเขาหายหายทิ่ใต้หลี่ที่ไต้หลีหน้าย่างได้เห็ดได้วีเข่าเห็ดแบบนี้แต่ดึกดำบัรพมาแต่บานนาาริหานละกันโอ้ยวยัฒนวัฒน์อ่ะโอ้โห บ่ได <Yeah. S 2> <bane> ้จางบ่ได้แ <cimento> ินจาง่ได้เอาแหงกันเอาแห่งกันเหากันสวยลือกันสมัครขี่หักแหง น่ไมเชจก็ไม้่ัตยน่อูตวีนี่มาแต่ผงซลีผงหรือผงสลี